เล่นน้ำฝนเฉย โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้โห โอ้โหดูดูดูอู้ดีใจดีใจนานๆได้เล่นทีครับโอ้พุ่นน่ะอู้มีเสียงพร้อมโอ้คือแง่ง
โอ้ยมันเปียก มีเสียงด้วย ถึงใจถึงใจ
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ช้างน้อยนะครับฝนตกครับ วันนี้ลองปล่อยให้เล่นน้ำฝนเล็กน้อยนะครับ ท่าทางคงจะชอบนะครับดู
สวัสดีค่ะวันนี้ชื่อการรอน
โอ้ปล่อยแล้ว อืออืออือ โอ้โหดู
เป็นตัวค่ะ
อาบน้ำเล่นฝนเล็กน้อยนะครับ ลองปล่อยให้น้องเล่นนะครับ นี่ อือ
ไม่เจ็บเลย
จะกินนมแล้วจะกินนมแล้ว แม่ครับกินนมเนี่ยครับแม่ครับ ลองปล่อยให้เล่นน้ำฝนนะครับลองดูนะครับ เผื่อถูกใจนะครับทั้งแม่ทั้งลูก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีโยกน้ำ ดูดูดูอาการครับดูอาการ ตอนฝนตกนะครับ โอ้โห ทั้งอยากอึทั้งอยากเล่นนะครับ อุ้ย ดูดูดูม้วนครับพ่อม้วนเย็นสบายครับ ดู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 อุ้ยอุ้ยคึกยี่อือ อือคุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะอือ คึกมากครับคึกมาก สงสัยดีใจครับไม่ได้เล่นน้ำฝนนานครับ อือเอาแล้วเอาแล้วอืออือเบิ้ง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  โอ้นอนเล่นน้ำฝนเฉย โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้โห
โอ้ยมันเปียกมันแล้วแม่
เอาปากกาเฮีย
วะ เปียกวัดแม่สมุดแหม
เอาเฮ็ดจังไดเนาะฝนตกแม่ มันบ่มีหม้องเสี่ยงแม่ เอากังผมมา
ไม่เอาไปก่อนหนีไปส่งของก่อนใช่ไหม
บ่ไปนี่ โอ้โหดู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  เริ่มฝนเริ่มเริ่มจะหยุดแล้วนะครับเขาเรียกชอช้างคึกคัก เวลาฝนตกนะครับ คึกมากเออพุ่นน่ะพุ่นน่ะมาเออ
ไปไปมิ่งว่ะ
โอ้ปล่อยไม่ได้หรอกวิ่งปวนเลยล่ะฝนตกมานี่คึกแห้งเบิ่งว่าเบิ่งว่าเฮ้ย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 
เอากระเล่นน้ำฝนไง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้พุ่นน่ะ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 เออ สุดยอดนะครับสุดยอดเออพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ
ปวดนะ อุ้ยขับไปก็สิมวน
มวนแห้งวะถือใจเพิ่น
บ่ปล่อยให้หลุด
โอ้โห โอ้คุณแม่ลิงขี้ต้มยำพี่ยำพี่เขาบอกตายนี่ ปล่อยนะครับถูกใจมากถูกใจมาก โอ้โหดูดูดูอู้ดีใจดีใจนานๆได้เล่นทีครับโอ้พุ่นนะอู้มีเสียงพร้อมโอ้คือแง่ง
มีเสียงด้วย ถึกใจถึกใจผม
คือแง่งผมมาครับ พวดมือหน่อยไหม เฮ้ยเฮ้ยพุ่นนะ พวด เฮ้ยเฮ้ยถูกใจถูกใจแบบมีเสียงร้องไปเจ้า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 เอาเอา ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห พุ่นนะ เออเออเออ ดูอาการนะครับ น้องช้าง โอ้ยถือใจแห้งพุ่นนะพุ่นนะไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ย เฮ้ย ก็เป็นความสุขของช้างนะครับเมื่อฝนตกก็ได้เล่นน้ำได้เล่นโคลนนะครับผม เป็นธรรมชาติของน้องช้างครับ
เล่นสไลเดอร์
แมนเลนเซเลเดอร์ นานๆเราจะปล่อยให้เล่นทีนะครับ คุณนะเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเห็นยังน่ะเห็นยังน่ะ เออเออ อยู่นิ่งไม่ได้เลยครับสนุกครับ สนุกมาก
โอ้ขี้ต้มแม่
โอ้ ปาด โอ้โหฟุ้งมาไกลแท้เอา คุณนะคุณนะคุณนะโอ้มวนครับมวนมวนมวนเอ้ยมวนไหล มวนสิ จับสิกัดไม่ไปกินอีกเอาเอากันออกมาเดินเอาเอาเอาอืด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 
อาการดูอาการ
ดีดแห้งดีดแห้งดีดแห้งเฮ้ย กิ้งกิ้ง หลับหรือเปล่าเนี่ย
ที่ไทยไกลๆ
ตัวช้างกำลังคึกคักนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้มวนมวน
นี่เอา
โกงตูดโกงตูดโกงตูดอย่าตดเด้ออย่าตดเด้อมิ่งอย่าตด อารมณ์คึกอารมณ์คึกคุณนะคุณนะ คุณนะ โอ้โห ดูตัวครับ เล่นโคลนครับสนุกมาก อือหือ สนุกมากครับสนุกมาก ถือใจถือใจดูคุณแม่คุณแม่ก็ถูกใจครับถู ถูขาหันตูดให้ลูกชายอย่างเดียวเล่นโคลนนะครับ สนุกมาก ดูมิ่งน้อยของเรา เออ เฮ้ยสวัสดีครับ ไปแล้ว เออ ดูนะสีสไลเดอร์หรือเปล่านี่ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อู้ตัวแดงหมดแล้วครับช้างครับ โอ้โห ดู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  ถูถูถู โอ้ยถึกแห้ง มวนไหลครับมวนไหลถูกใจครับถูกใจช้างเด็กครับ เหมือนเด็กนะครับถ้าได้เล่นน้ำนี่ถูกใจมากเลย มีแค่แบบ โอ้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 ถอยจกจวกมาเลยวะ โอ้เบิ่งตัวไหม
หยุดละมั้งหยุดละมั้ง
เออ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 
ไม่ไหม ตัวไปขึ้นมาดินี่ไหน
เออเออเออไม่อีกแล้วไม่อีกแล้วไม่แล้วเออเออ คือแข้งคือแข้ง ป่วนขาหลัง ขาหลังใบมากนะครับ ขึ้นมากขึ้นมากวิ่งไปวิ่งมา สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ อืมอืม อืออือพูดนะพูดนะเอาอีกแล้วอือ อือ โอ้ โอ้โอ้มันสิลุกบ่ไหวนอนเล่นเอาเอาถึงใจคัก เอาลูกแดดบ่นอบัดนี้ ฮึบ
ผลไม้รวมเหลือเท่าเดิมนะครับ
ฮึบ เฮ้ยอึบ
ลองลองปล่อยโซ่ดู สงสัยคงจะบันเทิงนะดูนะครับ
ฮึบ อือหือ
สนุกครับ
สนุกมากครับสนุกมาก
มันคนละอันคนละอันผมยังไม่วาง
อือโอ้โหคุณแม่ตดสนั่นครับ
โอ้โหไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
คุณก็ออกก่อนที่จะเข้ามาใหม่
ไปแล้ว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 จะข้ามรั้วอย่างเดียวนะครับตอนนี้ เอาไปอือไปแล้วไปแล้ว ขึ้นมาขึ้นมาโอ้ แสงอาทิตย์ก็เริ่มจะออกนะครับฝนหยุดแล้ว
สวัสดีครับแม่เล็กสวัสดีครับ
ตอนนี้ อือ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  อือคือแห้งวะ อืออือ สุดยอดสุดยอด ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับผมกด ซับสไครบ์ นะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม คำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผมฝากภาพความน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
แม่แม่ เอฟ ซี ครับกดกด report ไอ้ข้างบนให้หน่อยครับ อ่าแม่แม่ เอฟ ซี